พี่น้องเกือบเอาชีวิตบ่รอดบ่ดาวว่ะ เพิ่นไปเจอดีเขาแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
กำลังเหี่ยวพี่น้องเอ้ย
ตกใจ เพิ่นกำลังสิเหี่ยวเข้าห้องน้ำเหี่ยวพี่น้องเพิ่นพูดผิดออกมาเป็นอิหยังวะ ตกพากันตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย
เบิกหางมันก่อนแป๊บนึง
อีหยังแหละเดี๋ยวนี้นะ มันคืออีหยังแหละ
หางมันบักยาว งูเห่าจัก
ฮะ
งูเห่าจัก
พี่น้องงูเพิ่นว่า พากันสิเข้าห้องน้ำบ่ได้เพิ่นสิเข้าไปอั่น ป้า แป๊บหนึงเด้อพี่น้องเด้อ อือหือมันพึ่งโกมาแล้ว อืองูเห่า งูเห่า
โต มัน
มาแล้ว มันลอยมาเลยเด้
ออกมา
บ่มันยังบ่ทันมา
เดี๋ยวแล้วมัน
<laughs>
โอ้ย
อืม เดี๋ยวอันนี้นี่ไม่พอเนี่ยเอา ป้าพี่น้อง
ไปคนย่านงูดีรอ
ออกมาแม่ ป้ามันพึ่งคอเลี้ยลิ้นแลบๆใส่เฮาพุ่น มันบ่ได้ย่านเฮาเลย อืม
เก็บเอาชีวิตบ่
เป็นประสบการณ์พี่น้อง
เก็บเอาชีวิตบ่รอด โอ้ยอยากขานะนี่นี่อยากไหลให้ไปเฉยๆได้เลย
อีหยังดาว
ฮะ
มันคือมาแล้วนี่วะ ฮะ
มันมาหาหน้าเด้
บัดนี้บ่ต้องจงน้ำไว้เด้อบัดนี้เด้อ อืมใครแต่บ่แม่นยามกลางคืน
ไปเลยนะ
เคยยามกลางคืนข่อยมาเปิดไฟนี่ปกติมาแต่หน้าเนาะ นี่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งพี่น้อง
ไปได้เดี๋ยวนี้
ยังมันอยู่ในนี่ ไล่มันออกนะ ชั้นบุแรงอะเซ็ตรถชุมเฮานี่
ไม่ไรได้ได้ได้ไรเนี่ยนะเออ
อืม พี่น้องมันมาอยู่ได้ได้ได้ถ้ายามกลางคืนนะเฮามาแล้วเฮามาเปิดไฟมัน มืดครึ้มมาแล้วนี่ มันบ่ออกมันบ่ออกสายไหมสายไหม อืมสิพากันเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
ใช่
บ่ บ่ออก
คนคนยานงูอยู่แล้ว ยานเป็นชีวิตจิตใจงู
อืม อืม โอ๊ยตกอกตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย มาพึ่งคอเช้าเมื่อกี้ติ บ่ต้องถามเลยว่างูอิหยังงูเห่านั่นนั่นนั่น มาเลยออกมา ไม่ได้จะทำร้ายมึงนะ
ออกไปไปสิไปแล้วไปซะละตาย
สิมาเล่นแล้วแลบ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 ใส่มึงดูพี่น้องมึงดู
ใช่
นี่
นี่เป็นงูเห่าตัวงูหยัง
งูเห่ามันพึ่งคอออกมา
บ่
อู้ยบ่เชื่อ พี่น้อง ยังขนลุกอยู่เลยบ้าโถ
กำลัง
หากนมาแต่บ้านนั่นหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ยพากันอันว่าสิเขามาเอาสายสากแบตโชคดีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย คันมือแรงเลยเซ็ตเลย ยามมือแรงเนี่ยเฮาย่างเขามาเปิดไฟในนี้นี่มาเปิดไฟของน้ำนี่ เพราะว่าเสียบปลั๊กอยู่ทางในเพราะว่ายามเฮาเข้ามาตอนกลางคืนไปสาดมันไว้ๆสาดใส่ไว้ๆมันจังออก ของน้ำเฮาพี่น้องเอ้ย ให้เราไล่งูออกสั่นน่ะยากได้นี่เวลาเฮา ไปเอามา
ควันหายแล้วขนาดนี้มันก็ไว้
คนนี้ผีพายเบิดพี่น้องเอ้ยเตรียมใหม่มาไล่มันสวบใส่เฮาบ่ได้บ่ได้ ออกทำไมเนาะ อู้ยผู้ตัวบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย
บ่เห่า
มันมาเลยเด้อ
บ่เห็นหูอยู่บ่ ออกยัง หูน่ะเห็นบ่หูน่ะเฮ้อ
หูไปนะมึงเห็นอยู่บ่
หูมึงหั่นแหละไป
พี่น้องพี่น้องมันออกมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหนไหน
พี่พี่พี่โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ป้า
โอ้คอมัน
คอนพึ่งเลย เขาป้าพี่น้องมาจากนี้ไปแล้ว อือหือ โอ้ยเจอดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปได้ดาววิญญาณมันเข้ามาเฮือนเขาได้ปะนี่ ไปเด้อบ่ได้อยากขาทุ่งเด้อ ไปไปไปสิดี เออมันอยู่ในนี่
ใช่
มันลอยเข่าก้นเข่าขามนี่
เออ
อู้ต้องระวังเด้อเดี๋ยวนี้ ปิดหูของน้ำไว้เป็นไดให้เรา
เขาแล้วนี่
อืม อืม โอ้ยตกอกตกใจเบิดแรงย่ำขึ้นมาต้องระวังเลยล่ะ เวลาเฮาสิเข้าห้องน้ำห้องในต้องเบิ่งดีๆแหละ มีเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ยเฮามาแล้วเฮาเหยียบ เหยียบหัวมันนี่แหละ
งู งูติดทาน
งูทำทานพี่น้องเอ้ยโตดำๆนะใครแต่เห็นก่อนเหยียบใครแต่มันบ่ครบนะคะบ่บ่ได้เป็นศัตรูอิหยังกับมันหั้นนะ มันก็เลยบ่เฮ็ดหยังมันมากินน้ำนี่ค่อยเบิ่งแล้วนี่
อืม
มันมากินน้ำมันหูว่าบ่อนี่มันชื้นนี่เด้มันอยู่ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ไปแล้วนี้ตายออกมาใครอยู่เพิ่นยังเห็นเนาะใครเป็นยามมื้อคืนนั่น สิบ่แห้งหนักนะ
ว่าชีวิตไม่รอด
มันเข้าไปแล้วมันพึ่งคอใส่ไปเลยนะอะไร
บ่เห็นแต่ขาเห็นแต่มันนอนมันนอนในในแจเด้ข่อยก็ไปเห็นมัน
เจ้ากำลังสิตักน้ำบ่เลยนะอะไร
เออข่อยก็เลยคิดตักน้ำเพราะว่าเห็นนอนอยู่ข่อยก็แล่นออกมาแล้วก็จุดติดกระดุมแล้วก็บ่ทัน
อืมเหี่ยวแล้วเลยนะอะไร
ยังเหลียว
ยัง
เออ
อืมพี่น้อง เป็นเฮาก็เป็นอันหนึ่งที่บ่มักงูแหละค่ะบ่ บ่ค่อยอันอยากทำร้ายมันสักเท่าใดดอกเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้มีศัตรูต่อกันหั้นเด้
แน่ใหญ่เห็นอีกเถอะนะเถอะนะครับบ่ปล่อยไว้ดอก
เนาะคันเห็นเทื่อหน้านี่ห้วยมันบ่เฮ็ดเฮาเฮา ก็เฮาแหล้วสิเฮ็ด
เบิ่งมันปึกคอมันก็ผูก
อือพึ่งคอใส่เลียลิ้นเลียบแลบใส่มันไปสิย้านนี่มื้อแลงนี่ระวังนี่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนี่พื้นมันนี่ มันไปหูเขาได้นี่กระบอนบ่อนี่นะหกพี่น้องเอ้ย เก็บออกไปได้ดาวเก็บออกเก็บออกนะ ทุได้บ่เอาก็จูดถิ่มรถนะ บักข้าวโพดก็จนถิ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู กำลังว่าสิกินบักข้าวโพดแล้วแล่นนี่อัน อันนี้ บ่อนี่น่ะเป็นไฮอุก็มันนี่สิเก็บออกบ่ได้นี่
บ่เป็นหยังดอกวันมันบ่ค่อยนั่นงูมันมาอันนี้มันมาเอาหากินน้ำจังซี่
อืม มันมาหากินน้ำนี่มันจอบกินไก่เขาอยู่นี่ นี่แหละมันก็ลอยเข้ามาในนี้นี่ มันลอยเข้าไปในหันในเหงาคามนะมันมีอัน อิหยังก็
เป็นหกเป็นถามเป็นโพง
อืมมันมีพงมันคือสิคือสิลาย
บ่มีอะไรนะหัวหน้าจ้า ไม่เป็นไร
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง อยู่อยู่นี่นั่นมันแบบว่า ขี้เข็บแมงงอดก็หลายหลายแต่มันหมอก แต่ก็โชคดีพี่น้องที่มันแบบขี้เข็บหรือตะขาบมูนะโตซ้ำอีหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยซ้ำโป้มือนี่แหละนี่ซ้ำโป้มือนี่ อ้าวตกลงมาตามแล้วใส่น้ำนะแต่มันโชคดีที่มันบ่ครบพี่น้องเอ้ย มันตกลงมาก่อนมันอยู่ในเสือผาสมมติว่าเสือผานี่เฮาใส่นี่เป็นเหือยังซุ่มๆอยู่เฮาละพาดไว้แนวนี้นะบัดนี้เฮาสิจับออกลงมาซักอะนะใครแต่มันบ่ตอดมือพอไปตกลงน้ำแล้วมันก็เลยอันน่ะ ก็เลยว่ามันบ่ครบ มันบ่ตอด แต่เชื่ออันแต่แม่งอดนี่สิหลายหลายอยู่นี่นะแทบสิเห็นอยู่คู่มือเมื่อคืนนี่ก็เห็นนี่พากันทูเฮือนอยู่ดีๆนี่ เพิ่นพาไปวิดผาเนี่ยพอแล้วมันพาไต่ขึ้นมาในอัน บอนเพิ่นสิทูน่ะ บอนเพิ่นจับใหม่นะใครแต่มันบ่เฮ็ดหยังเพิ่น ให้มันตอดแต่โอ้ยเจ็บหนักอีก แล้วก็ที่มันตอดเฮาเน้นๆนะอยู่นี่นะคือต่อเฮาต่อนี่ก็ตอดเพิ่นแล้วเม็ดอันโตนึงแหละอันตอดเฮาอีกโตนึง นี่แหละมันอยู่ในทาง
ว่าใช้ถังนี้นะถังถังนี้นะ
เออนี่ถามไหมนี่ถามนี่เหงามันเลยอยู่ในนี่นี่มันลอยลวยเข้าไปในนี่นี่ ตัวเป็นหูกองป่องนี่หูใหญ่ๆหูน้อยๆ
เขาหูตัวน้อยตัวพี่
เออทางนี้แล้วลอยลวยเข้าไป อุ้ย
เขาตัวนี้นะหูอยู่นะ
อืม
เอาไปอัดไว้ไปได้
เนาะมือแรงย่านได้เลยนะ
เอาดินไปอัดด้วย แล้วก็จะเอาดินไปอัดไว้
มันก็ออกได้คือเก้ามันออกทางน่ะ
เอากระยาวให้เอาขนาดให้ให้มันไปพูด
อืม
ให้เราเห็นเด้ ถ้าเราเห็นนะหวยแล้วเอาเข็มหยิบปากไว้เราไปขาย
โอ้ก็บอกเล่าแล้วคือเฮาย่านเด้ มันอยู่ในนี้ว่าสิ นี่อะไร
เอาฟัง สิบ่ได้เฮ็ดกรรมกับมันก็คือสิบ่
เดี๋ยวมาอีกเด้อวันนี้เด้อขยันเข้าเฮ็ดหยังน่ะ บ่ได้มีเวรมีกรรมเท่ากัน โอ้ยย่านพี่น้องเอ้ย แต่ก็เวลาสิเข้าห้องน้ำก็ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่ง ย่านมันนั่นแหละ คือเฮาช่วงดำนาน่ะเนาะเฮามาแต่นาแต่ว่าสิมาล้างอันนี้แหละ ยวงขาออกมาเลยว่าเหยียบแล้ว หนีตายไปเฮาก็คายแต่ว่ามันมันบ่ครบบ่ยังหั้นนะไปเหยียบก็โตมันเลย คันมันมันโง่ใส่น่ะโอ้ยพอแห้งแล้วแหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนมีพี่พายเบิด โชคมานมาให้โชคเนาะถือว่า นี่แหละพี่น้องเฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เขามารับชม เดี๋ยวเฮาก็สิไปอันอัดห้องน้ำไว้ย่าน <laughs> พิมพ์มากระโพดเลยพี่น้องแลน สังเกต ว่าอะไรพี่น้องสบายดี